ลาสรยุทธออกช่อง สาม เลือกช่องคู่แข่ง บ้านหรูนิปปอน นวนันท์ อดีตผู้ประกาศข่าว หายหน้าอยู่กินกับมือกลองดัง แฟนข่าวใจหาย นิป นวนันท์ ผู้ประกาศสาวชื่อดัง โพสต์บอกลาสิ้นสุดการเดินทาง ยี่สิบ ปี ขอบคุณไทยทีวีสีช่อง สาม จากหัวใจ และขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้การสนับสนุนมาตลอด ทำเอาแฟนข่าวช่อง สาม ต่างรู้สึกใจหายไปตามๆกัน เมื่อล่าสุด นิป นวนันท์ บำรุงพฤกษ์ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี กับการได้เห็นเธอนั่งอ่านข่าวอยู่ทางหน้าจอช่อง สาม มาอย่างยาวนาน แต่ที่สุดก็มาถึงทางแยกที่ต้องบอกลา โดยนิป นวนันท์ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอท นิปปอนค่ะ ประมวลภาพความทรงจำสุดประทับใจ พร้อมระบุข้อความว่า ตอนเด็กๆเคยสงสัยมาตลอดว่าทำไมต้องมีกิจกรรมเดินทางไกลด้วย ทั้งร้อน ทั้งเหนื่อย มีแต่เรื่องตื่นเต้นตลอดทาง พอโตมาถึงได้รู้ว่ามันคือประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากตำราเรียนนั่นเอง ก็คงเหมือนกับการทำงาน ยี่สิบ ปีที่ช่อง สาม มีครบทุกรสชาติของชีวิต สุข ทุกข์ ปะปนกันไป ได้เรียนรู้ไปตลอดทาง แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือประสบการณ์อันล้ำค่าที่หาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว การเดินทางครั้งนี้สอนเรามาหลายอย่างจริงๆ ที่สุดก็มาถึงทางแยกที่ต้องตัดสินใจ มันไม่ง่ายเลย ยอมรับว่าท้าทายและเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แม้วันนี้เราจะต้องออกจากเส้นทางเดิม มุ่งหน้าไปสู่ทางเส้นใหม่ แต่จะไม่มีวันลืมประสบการณ์การเดินทางไกลในครั้งนี้ที่ทำให้นิปมีทุกวันนี้ได้ ขอบคุณไทยทีวีสีช่อง สาม จากหัวใจ และขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้การสนับสนุนมาตลอด ปลอขออภัยที่นิปไม่ได้บอกลาพี่ๆน้องๆ เพื่อนร่วมทางหลายคนเลย ผูกพันมาขนาดนี้ ทำใจไม่ได้จริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง และขอเก็บความทรงจำอันสวยงามเหล่านี้ไว้ตลอดไป คิดถึงกันมากๆนะคะ รัก นิปปอน นวนันท์บำรุงพฤกษ์ ท่ามกลางเหล่าแฟนข่าวและพี่น้องร่วมวงการข่าว ที่เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันเป็นจำนวนมาก และต่างก็อวยพรขอให้นิป นวนันท์ประสบความสำเร็จในทุกย่างก้าวที่เดิน